ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อมื้อนี้ ไปตลาดวัว ส้มป่อยน้อยมาครับ วันที่2พฤศจิกายน2563ครับ ก็เลยแวะเข้ามาบ้าน มา เล่นนะพี่น้อง พามายาม เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเบิ่งเด้อเฉลย พาพี่พาน้องมายาม ถามข่าวผู้สาวเก่า จักหน่อยพี่น้อง วัด บ่ได้พ้อจักปีล่ะ
โว้20กว่าปี
20
ใช่
เอ
20กว่าปีเนาะ
อ
ตั้งแต่สมัยมต้น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มต้นประถม
เออ12
ประถมอายุตั้งแต่อายุ13
12 13
13
เออ
Puppy Love
โอ้โห
นะยังจำได้เนาะ
เออ คิดถึงคนอยู่เมืองไทยอยู่
คิดถึงก็อยู่ในใจ
โอ้คิดถึงอยู่ในใจพี่น้องเออ
คิดถึงอยู่ในใจ
อืม
แต่ก็ยังนึกถึงเสมอ
อืม เปลี่ยนเด็กเขาเปลี่ยนชื่อใหม่บ่เพราะว่าไปเมืองนอกนี่บ่ได้ชื่อ
อ๋อชื่ออินเตอร์เหรอ
ชื่ออินเตอร์บ่ชื่อหยังวะหยังเกาะ
ซาร่า
น้องซาร่าโอ้โหพี่น้องซาร่า
น้องซาร่า ชื่ออินเตอร์ค่ะน้องซาร่า
ชื่ออยู่บ้านเฮาบ่บอกเนาะเออ20ปีแล้วพี่น้องมายาม ให้ข่าวว่ามากลับมาจากนอก
ใช่
20กว่าปีบ่ได้พ้อ
ไปอยู่ต่างประเทศนะ
นาน โดนแหละ
ดีใจดีใจได้เจอ
เออดีใจได้พ้อเนาะเออ สวย
มันมีความทรงจำที่ดีต่อกันเนาะแต่ก็ยังคิดถึงเสมอ
โอ้มีความทรงจำที่ดีพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวก็คิดถึงเสมอ
ผมก็ไปบ่ถือครับไปบ่ถือเออ ดีใจที่ได้พ้อ เดี๋ยวสิพาเข้าไปนั่งคุยข้างในจักหน่อย ที่ผมสิติด <laughs> ว่าวิวมาเดี๋ยวเสียวเสียว
ว่าผิวยังไงอ่ะ
บ่วิวเนาะ โอ้โห มีทรายอีก มีทรายอีก
นิดหน่อย
เออพี่น้อง
สมัยนี้มันสมัยไหนแล้ว
เออป๊าด
สมัย40แล้วจ้ะ
ไปอยู่เมืองนอกมาหลายปี
ถูก
เลยลืมคนทางศรีสะเกษเลย
ก็อยู่ในใจไง
<laughs> อยู่ในใจ ไปเฮ็ดหยังก่อนอยู่เมืองนอก กินหมกยมไปนำพี่น้อง สัมภาษณ์
ถามว่าทำอะไรอยู่เมืองนอกเหรอ
ทำอะไรบ้าง
เปิดร้านนวด
บอก
เปิดร้านนวด แล้วก็ นั่งกินนอนกิน
<laughs> เฮ็ดหยังแหน่มื้อหนึ่งมานี่ ช่วยแม่ทำ ช่วยแม่เฮ็ดหยังแหน่
ไม่ทำอะไรเลย
นั่งกินนอนกิน
นั่งกินนอนกิน
ภาษาอังกฤษนี่เก่งกันบ่นี่ ไปเมืองนอกมา
Very well.
โอ้ย very well very well
Very well.
Really เก่งจริงๆ บ่
Very good.
เออ very good ดีมาก ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ไปเรียนมาบ่ก่อนสิไป
เรียนสิคะ
เรียนประมาณระยะสั้น
เรียนไอ้นี่ไง อนุ จบอนุ แล้วก็
เออ ปวส เนาะ สมัยก่อนเขาเรียก ปวส พี่น้อง
ใช่ แล้วเมื่อก่อนนั้นก็ไปเปิดบาร์อยู่ที่ภูเก็ตไง
ได้ยินข่าวอยู่
ใช่ สึนามิอะ
มา
สึนามิถล่มอะ
ครับ
ไปเปิดบาร์เท่าไหร่ สองบาร์ 2 อาทิตย์สึนามิถล่มเลย เสียหายไปครึ่งล้าน
โอ้
ใช่
แล้วก็ไป ได้เดินทางไปเมืองนอกก่อนบัดนี้
แล้วก็ขายคืนไป ขายธุรกิจคืน แล้วก็กลับเข้ามากรุงเทพ แล้วก็ค่อยไปต่างประเทศ
อนาคตตั้งหลักไว้ไส
ต่างประเทศแน่นอน
บ่ โอ้
แต่ว่าก็อยากกลับมาอยู่ อยากกลับมาอยู่บ้าน
ไปอยู่ไกลๆ แบบนี้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ไหม
เก็บไว้ในใจ
บ่ หมายความว่า
อยู่ในใจไง ทุกคนอยู่ในใจไง ใช่ไหมล่ะ เรามีหน้าที่ต้องทำอยู่ข้าง
เออ เรามี
ไกลๆ
มีกำลัง มีแฮง ใช่ เราก็ต้องทำ ต้องเฮ็ดเนาะ
เราก็ต้องหาเงินอยู่
เออ
ดูแลครอบครัว
หามีโอกาส
คิดถึงแต่ก็เก็บไว้ในใจนะ
มีโอกาสกันสักวันเขาได้กลับมา เออ ยุ่ยสุดยอด
เบา
เออ ชุดอยู่บ้านใส่จังซี่เลยบ่
ๆ ถูกต้อง
อ๋อ ก็พี่น้อง
ชิวๆ อ่ะ
เบิ่งใกล้ๆ ได้อยู่บ่
อ้าว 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 เดี๋ยวโดน
เอ้ย หยอก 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 หยอก
ชิวๆ
เออ โอ้ ชิวๆ เด้พี่น้อง ว้าด เอา เบิ่งแน่ เจ้าของภาพอนุญาตเลยนะ เออ สวย อ๋อ ปกตินี่เอ็กกว่านี้อีกบ่ โอ้ ร้อนบ่
เอา อากาศ ดูอากาศดูสิ
พัดลม เปิดไหม จะเปิดให้
มาเปิด ไม่เปิด
เออ
อยู่ต่างประเทศมันก็อากาศมันก็ดีอ่ะ
พี่น้อง นี่บักยมพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
มาตั้งไกลมากินมะยมก็บอกแล้วจะเลี้ยงเรดไวน์
เออ
เรดไวน์มาเปิดเลย
บอกยม คิดฮอดอดีต
นานๆ มาเจอกันทีเนี่ย
เออ คิดถึงอดีต ก็เลยกินบักยมไปก่อน โอ้ย เห็นมัน เออ สถานะตอนนี้
สถานะตอนนี้เหรอ
ครับ
โสด
พูดดังๆ
ถ้าไปต่างประเทศก็ไม่โสดไง
เออ เออ
กลับมาก็โสดไง
อ่ะ
เอาแบบไหนนั่งแบบไหน
โสด
นี่อย่างนี้ไม่สวยนะ
เรื่องนี้บอกโอ้ย
เอาแบบไหน
นั่งดีๆ
นั่งยังไงอ่ะ
เออนั่งขัดสมาธิก็พอแล้ว เออ
เออ
เออ แล้วที่ถามเป็น
ถามว่า
เออคำถามสำคัญจักหน่อย
ถามได้เลย
ถามได้เลยบ่
เออเปิดเผยถามได้เลย
เออไทยไทยนี่ครับ ฝรั่งนี่
ชายไทยกับฝรั่งแตกต่างกันยังไงใช่ไหม
เออ อะไรมันระทึกใจกว่ากัน
อ๋อ
เออตอบได้ก็ตอบ เอาเหรอ เลย
เออก็ต้องฝรั่งอยู่แล้ว
โอ้
เออใช่
เออ
ฝรั่งก็ take care ดีใช่ไหมรักเดียวใจเดียว
เออโอ้ย ฝรั่ง take care ดี
ใช่ รักเดียวใจเดียวไม่มีกิ๊ก
เออ
ถูก
เออ
ต่างกับคนไทย นิดนึง
อืม คนไทยนี่
อืม
<laughs> ก็ยังว่านะเออแต่ฝรั่งดูแล
ถูก
take care ดีเออ
ใช่ อืม คนไทยก็กิ๊กเยอะไปหน่อยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวแม่นคนสัมภาษณ์นี่เด้อพี่น้อง
คนสัมผัสนะว่ายังไง
<laughs> คนสัมภาษณ์บ่ยังโสดเออ
คนสัมภาษณ์ยังโสดเหรอจริงเหรอ
อืม อืม แล้วเรื่องนั่นดิ
ยัง
เรื่องอย่างว่านี่ฝรั่งกับคนไทยตัวไหน <laughs> ใครเก่งกว่ากัน
อ๋อ
เออเรื่องบนเตียงเออ
อาตัง อ้าวมันก็ต้องฝรั่งอีกสิ
ฝรั่งเหรอ <laughs> นี่เนาะคนไทยสูงไหนเรื่องตัวนี้ โอ
มันก็ต้องฝรั่ง้ ฝรั่งแน่นอนอยู่แล้ว
อืม เอามาถามมาเล่นมาพูดคุย
อืม
ถาม
มีอะไรจะถาม
สารทุกข์สุขดิบ เพื่อน ตอนนี้เป็นเพื่อน เออ
แต่ยังโสดอยู่นะ
เอายังย้ำเลย
<laughs>
โสด โอ้
แต่ยังโสดอยู่นะ
โสดอยู่เด้อเฟซไลน์มีอยู่บ่ไม่ได้เล่น
หลังไม่หลังไม่
โอ้หลังไม่
หลังไม่ได้
โอ้หลังไม่พี่น้องหลังไม่เด้อบ่ให้ในที่สาธารณะ
<laughs>
เออ นี่ครับ ไม่เจอมา15 ปีเลยพี่น้อง สวยบ่ คอมเมนต์มาให้เด้อ เอามื้อนี้มาเล่นมายาม ถามข่าวพี่น้อง นิดๆหน่อยๆเป็นสีสันครับ เออ เป็นอดีต ของ X Channel ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆมันๆคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย